ขี้ไม่ออก ขี้คับก้น ขี้คับตูดท้องผูกเรื้อรังผายลมมาอีกทีนี่กระเจิงกันไปเป็นแถบๆเขาเรียกว่าขี้เหม็นตดเหม็นใครท้องผูกเรื้อรังอ่ะมันเป็นต้นตอของโรคหลากหลายชนิดนะท้องไส้เนี่ยมันก็ต้องสะอาดหมดจดวิธีการง่ายๆเขามีตัวยาสำหรับลดอาการท้องผูกแต่ไม่ใช่ทำให้ท้องเสียทำให้ถ่ายสะดวกเป็นก้อนเป็นชิ้นสวยงามไม่ใช่ถ่ายกันมาเป็นขี้แพะขี้กระต่ายนี่เราเรียกตรีผลาประกอบไปด้วยสมอพิเภกสมอไทยและลูกมะขามป้อมไอ้ที่สำคัญที่สุดเราเรียกว่ามะขามแขก มันมีวิธีการทำตรีผลาเนี่ยสมอไทยสมอพิเภกลูกมะขามป้อมหนึ่งส่วนมะขามแขกรวมกันแล้วสองส่วนเอาไปต้มน้ำต้มน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมกรองซะแยกน้ำเป็นสองกองกองที่หนึ่งเนี่ยเอามาแช่ด้วยเม็ดแมงลักอีกกองหนึ่งเราก็ใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้ไอ้ที่แช่เม็ดแมงลักไว้เนี่ยสักพักมันก็จะอืดอืดเสร็จก็ใส่ Tupperware เอาแช่ตู้เย็นไปซื้อน้ำมะขามเปียกพาสเจอร์ไลซ์มามันจะได้สะอาดสะอาดเอามาสักขวดหนึ่งก่อนจะนอนตักเม็ดแมงลักใส่แก้วเติมไอ้น้ำยาที่มันแช่ไว้ในตู้ลงไปเติมด้วยน้ำมะขามเปียกพาสเจอร์ไลซ์ลงไปคนให้เข้ากันดื่มเอื้อกก่อนนอนเช้ามาขี้สบาย มีเคล็ดลับบอกนิดหนึ่งทานประจำอ่ะช่วยลดน้ำหนักด้วยนะ หมอไทยขอบอกเรื่องท้องผูกก็แก้ได้ด้วยตัวเองขอบคุณครับ
爸爸，兔兔打雷啦！